สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโส ยะถามณิโชติระโส ยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวะ ชื่อพระสันติสุภัทโทครับ มาจาก สำนักสงฆ์บ้านปากคลองใหญ่ ตำบลก็เปิด อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรี ได้ บุกเบิกมา ได้บุกเบิกมาประมาณสี่สิบ เอ่อสี่สิบกว่าปีแล้ว ทีนี้ก็ ต้องใช้ ปัจจุปัจจัยเยอะ ก็น้ำท่วมทุกปีทุกปี มัน <coughs> สำนักสงฆ์แห่งนี้ ตั้งอยู่ที่ป่าชายเลน ก็ถมดินประมาณสูงประมาณเมตร ถึงจะพ้นดิน ไอ้พ้นน้ำ ถมมาทุกปีทุกปี ยังอยู่อีกเยอะครับ ที่ต้องใช้ งบประมาณ ปัจจุปัจจัยเยอะ ที่เราจะต้อง บริหารจัดการ สำนักสงฆ์แห่งนี้ เพื่อเป็น <coughs> เพื่อเป็นพุทธบูชาพระพุทธศาสนาต่อไป ญาติโยมที่มีจิตศรัทธาก็ขอให้ ญาติโยม มาช่วยกันบูรณะ ปฏิสังขรณ์ที่ สำนักสงฆ์แห่งนี้เพิ่ง สร้างได้สี่สิบกว่าปี มันห่างไกลจากชุมชนประมาณสามสิบ กว่ากิโล ห่างตัวเมืองห่างจาก ชุมชนมันตั้งอยู่ที่ป่าชายเลนน้ำท่วมอยู่ทุกปีครับ ชาวบ้านเขาก็มี ประมาณ ร้อยฝ่าหลังคา แต่ในหมู่บ้านนั้นก็ยากจนครับ ก็ จะไปทำบุญที่อื่น มันก็รู้สึกว่าห่างไกลมาก แล้วก็เขาก็ เลยตั้งมา ตั้งมาแล้วเขาก็ อาตมาอยู่หนองชิม เดิมบ้านอยู่หนองชิม แล้วก็นิมนต์อาตมามา <coughs> มาอยู่มาช่วยกันบูรณะ ปฏิสังขรณ์ ก็ได้ไม่เท่าที่ควรครับ เพราะต้องมาหา <coughs> ได้ข่าวว่าผอ.ฟ้าเป็น ผู้ใจบุญ ได้ แจกวัตถุมงคล อาตมาก็เดินทางมาเพื่อจะ รับ ถวาย วัตถุมงคล มาให้ญาติโยม บูชาจะเอาปัจจุปัจจัย มา <coughs> ซื้อดินถมดินถมที่ต่อ เพราะต้องใช้ ปัจจุปัจจัยเยอะครับ กำลังบูรณะอยู่ฮะ ไม่มีโบสถ์ก็ไม่มีเมรุก็ไม่มีต้องอาศัย <laughs> ต้องอาศัยที่ วัดอื่นๆ ไอ้ตอนที่ฝนตกฝนอะไรนี่ก็มีศพมีอะไรก็ ลำบาก เพราะมันบูรณะ มันไม่เท่าที่ควร ต้องเยอะครับเพราะว่า มัน <coughs> สร้างเพิ่งเพิ่งสร้างอะสร้างได้สี่สิบกว่าปีเนี่ย อ่าเพราะเหมือนเหมือนไอ้ วัด ที่เขาสร้างมาสองสองร้อยปีสามร้อยปีอะไรเนี่ยเขาเขาพร้อมแล้วครับ นี่ก็ยังเพิ่ง ก่อสร้าง <laughs> ทีนี้มันก็มันก็ดูไอ้ได้ไม่เท่าที่ควรนะ ก็รู้สึกว่า ปลื้มอกปลื้มใจ เพราะว่า ได้มามามา ไอ้ ทีวีของอาผอ.ฟ้าเนี่ย อาตมาก็ได้ข่าว มาได้ข่าวได้ทราบข่าว เราก็มาต้อง เดินทางมาเพื่อรับ ถวาย ไอ้ พระสมเด็จ ให้ญาติโยมเขาบูชา ได้ปัจจุปัจจัยมาก็ไป บูรณะ ไอ้สำนักสงฆ์ต่อ จะถมที่ดิน ตอนนี้ก็ดินก็หายากแล้วก็แพงด้วยครับ สำนักสงฆ์บ้านปากคลองใหญ่ ตำบลก็เปิด อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรีครับ